ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก
กลับสู่เบรกที่2ค่ะกีฬาโดนๆ นะ
ตอนนี้ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
ค่ะ
กำลังจะเข้ามาสู่ครึ่งฤดูกาล
ใช่แล้ว
แต่ว่าปีนี้สนุกนะครับเพราะว่าคือบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมเต็งแชมป์อยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ความสนุกก็คือจะมาดูกันครับว่าจะมีใครมาไล่บี้กันบ้าง
ใช่แล้วแล้วล่าสุดนี้พี่แชมป์โคราชศึกแห่งอีสานเจอบุรีรัมย์เขาเตะกันอย่างมันมากบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะพี่แชมป์เขาบอกกองเชียร์เยอะมากเลยนะคะ
คือเยอะเยอะมากตามรายงานข่าวบอกว่าเกือบ
โอ้
40,000 นะครับ
อืม
แล้วก็โคราชเนี่ยนะฮะทำให้การลุ้นแชมป์สนุกเพราะโคราชเนี่ยดันเสมอกับบุรีรัมย์
ค่ะใช
1-1 เดี๋ยววันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศให้ได้ดูกันนะครับ
่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วเมื่อโคราชเสมอได้เท่ากับว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะนำทางด้านบางกอกกลาสเพียงแค่2แต้มเพราะว่าทางด้านบางกอกกลาสดันไม่ชนะ
อืม 2 แต้มเท่านั้น อืม
ฟ้าก็เลยจับให้ทั้งคู่มาเจอกัน
ถูกต้อง
หมายความว่าอย่างไงหมายความว่าถ้าเกิดบางกอกกลาสสามารถบุกไปชนะที่บุรีรัมย์ได้
ค่ะขึ้นนำเลย
บุรีรัมย์ก็จะหล่นลงมาเป็นอันดับ2 BG ขึ้นมาเป็นที่ 1แต่ว่าถ้าเกิดทางด้านบุรีรัมย์ชนะ
ใช่ ที่หนึ่งเลย ค่ะ
ช่องว่างก็จะเป็น5แต้ม
ใช่
นะครับฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะไล่ให้ดูครับว่าศึกแห่งอีสานมันมากส่วน BG ชนะแล้วนัดที่ทั้งคู่ต้องมาเจอกันโอ้โห เดี๋ยวจัดให้3คู่นี้ ฟิน
ไปเบิ่งกันค่ะ
ศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 14 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมดาร์บี้แมตช์แห่งอีสานระหว่างนครราชสีมา FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงของตาราง โดยในนัดนี้สร้างประวัติศาสตร์การเข้าชมของแฟนบอลเกือบ 40,000 คน มากที่สุดบนสังเวียนไทยพรีเมียร์ลีก แต่เนื่องจากสนามที่ใช้ในการแข่งขันสามารถบรรจุแฟนบอลได้เพียง 22,500 คน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทีมนครราชสีมา FC ขายตั๋วเกินความจุของสนาม ทาง TPL จึงได้ทำการลงโทษด้วยการปรับเงินเป็นจำนวน 30,000 บาท นัดนี้นครราชสีมา FC มาในเสื้อสีส้มครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาในชุดสีขาวนั่นเองนะฮะ เริ่มเกมมาได้ 15 นาที นครราชสีมาทำเกมขึ้นมาลูกนี้ครับ ก่อนที่สถาพรแดงสีจะโยนบอลจากซ้ายเข้ามากลางประตูอดิเยมมงไม่โดนบอลมาเข้าทางสราวุธมาสุขวอลเล่ผ่านมือศิวรักษ์เทศสูงเนินทำให้นครราชสีมาขึ้นนำ1-0 ถัดมาอีก 3 นาทีครับบุรีรัมย์ได้ลูกตั้งเตะจากธีรทรปั่นลูกนี้ด้วยซ้ายบอลข้ามกำแพงไปแล้วแต่ถูกกำพลบินปัดชนคานพลาดโอกาสตีเสมออย่างน่าเสียดาย เกมของทั้งสองทีมผลัดกันบุกอย่างสุดมันครับแต่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ทำให้จบครึ่งแรกนครราชสีมานำอยู่1-0เข้าครึ่งหลังครับบุรีรัมย์โหมบุกหนักทันทีและจังหวะนี้บุรีรัมย์ได้ลูกตั้งเตะสุชาวปั่นฟรีคิกลูกนี้บอลโค้งไปชนเสาเด้งลงพื้นพลาดโอกาสตีเสมออย่างน่าเสียดายครับเกมครึ่งหลังเป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์บุกซะเป็นส่วนใหญ่โดยทางนครราชสีมาอาศัยจังหวะโต้กลับเร็วเพื่อหวังจะได้ลูกและมาดูในจังหวะนี้ครับบุรีรัมย์เนี่ยมีโอกาสบุกขึ้นมาธีรทรไหลบอลไปที่เส้นประตูจักรพันธ์ตวัดบอลกลับมาหน้าประตูแล้วก็เป็นสิทธิโชคกันหนูวิ่งมายิงเล่นทางลูกนี้เข้าประตูไปสวยงามฮะทำให้บุรีรัมย์ตามมาตีเสมอเป็น1-1เวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ครับทำให้จบเกมไปอย่างสุดมันด้วยสกอร์1-1แบ่งกันไปคนละ1แต้ม คู่ต่อมาครับเป็นบางกอกกลาส FC เปิดบ้านพบกับขุนศึกสระบุรีเริ่มเกมมาทั้งสองทีมไม่รอช้าครับผลัดกันบุกอย่างสุดมันฮะและในจังหวะนี้สระบุรีทำเกมขึ้นมาดียูฟเลี้ยงบอลหาช่องและซัดลูกนี้แบบแป๊กๆนาริศกระโดดเซฟไม่ถึงครับแต่ยังโชคดีที่ไปชนเสาเด้งออกมา จากนั้นเป็นฝั่ง BG ได้ลูกเตะมุมครับพคินไก่แก้วเปิดบอลมาที่หน้าประตูพิสารชกบอลออกมาบอลเด้งไปเข้าทางพคินอีกครั้งครับแล้วก็ปั่นเข้ามาลูกนี้พิสารก็ยังลอยตัวปัดออกไปได้อีกจบครึ่งเวลาแรกทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูกันได้ครับเข้าครึ่งหลังครับทั้งสองทีมก็ต่างผลัดกันบุกอย่างสนุกฮะและจังหวะนี้ BG ทำบอลชิ่งทะลุมาถึงหน้าประตูครับชาตรีได้ยิงแต่ไปติดพิสารบอลกระดอนเข้าทางดาโก้จะไหลต่อไปให้เพื่อนแต่ว่าพิสารก็ยังมาปัดไว้ได้ทัน เกมคู่นี้ทำท่าจะจบลงด้วยผลสกอร์เสมอ0-0ครับแต่แล้วในช่วงท้ายเกมประวินวัฒน์โยนบอลยาวไปที่หน้าประตูพิสารชกบอลออกมาเข้าทางลาสลัสคาอิมบี้มงสวนกลับลูกนี้เข้าประตูไปทำให้บางกอกกลาสขึ้นนำเป็น1-0และเป็นฮีโร่ของเจ้าบ้านที่ปิดกล่องเกมนี้ไปอย่างหืดจับ ซึ่งความมันของโซนหัวตารางก็ต้องวัดกันในนัดที่ 15 ของฤดูกาลครับเมื่อบุรีรัมย์ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของบางกอกกลาสที่มีคะแนนไล่จี้เหลือเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับทั้ง 2 ทีมต่างจัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อหวัง 3 แต้มฮะเริ่มเกมทั้ง 2 ทีมบุกใส่กันอย่างหนักบุรีรัมย์บุกขึ้นมาจากจังหวะนี้ครับดิโอโก้แทงบอลทะลุไปให้สิทธิโชคได้ซัดลูกนี้แต่ก็ยังติดเซฟของนริศไว้ได้ครึ่งแรกทั้ง 2 ทีมดูเหมือนยังกักกักดูเชิงฝั่งตรงกันข้ามอยู่ทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันไปด้วยสกอร์0-0เริ่มครึ่งหลังครับเกมของทั้งสองทีมก็ยังไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มออกมาได้ BG จึงได้ทำการเปลี่ยนแผนครับด้วยการถอดชาตรีและอนันต์ออกและส่งดาโก้ทาเชฟสกี้และวสันต์ลงเล่นแทนแต่จังหวะนี้ครับบุรีรัมย์ได้ลูกตั้งเตะสุชาวนุชนุ่มซัดฟรีคิกระยะประมาณ 25 หลา บอลมุดลงพื้นแต่นริศครับออกแรงเซฟช่วยป้องกันลูกนี้ให้ทีมไม่เสียประตูไว้ได้ บุรีรัมย์บุกอย่างหนักต่อเนื่องครับกับอานาวินจูจีนเปิดบอลจากขวาเข้ากลางประตูเดียโก้วิ่งมาโขกเน้นๆบอลกำลังจะเสียบเสาแรกครับแต่ว่านริศทวีกุลโชว์ฟอร์ม super save ล้มตัวลงมาปัดไว้ได้ทัน แต่เกมมาเดือดในช่วงท้ายเกมครับเมื่อชิติพัฒน์ถูกลาซาลัสคาอิมบี้เสียบเข้าจังหวะนี้สุชาวไม่พอใจวิ่งเข้าไปใช้หน้าอกชนและลาซารัสก็ได้สวนกลับด้วยการชกเข้าไปที่หน้าของสุชาวทำให้ลาซาลัสถูกใบแดงไล่ออกจากสนามแล้วก็จบเกมไปด้วยผลเสมอ0-0บุรีรัมย์ยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไป และล่าสุดทาง TPL ก็ทำการลงโทษทั้งคู่ด้วยการแบนลาซารัส 4 นัดปรับ 40,000 บาทส่วนสุชาวนุชนุ่มแบน 1 นัดปรับ 20,000 บาท
ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะฮะผมว่า
ค่ะ
ก็ยังมีอีกหลายนัดนะครับเดี๋ยวครึ่งฤดูกาลแล้วเดี๋ยวยังมีอีกหลายสิบนัด
อืม ใช่แล้วค่ะ
มาดูเทนนิสกันบ้างคุณวิวครับ
ค่ะนี่เลยศึกวิมเบิลดันค่ะพี่แชมป์
ครับซึ่งรอบชิงสนุกมากนะฮะเป็นการเจอกันของโนวัคจอโควิชซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ พบกับ
โรเจอร์เฟเดอเรอร์ซึ่งเป็นมืออันดับ2ของโลกคือจริงๆเนี่ยเฟเดอเรอร์น่าจะเป็นนักเทนนิสที่เก่งที่สุดที่โลกนี้เคยมีมาคนหนึ่งแต่ว่าโนวัคตอนนี้กำลังมาแรง
ใช่แล้ว ค่ะใช่แล้ว
ก็สนุกสนานกันนะครับหวดกันไฟแลบจัดไป
การแข่งขันเทนนิสรายการใหญ่รายการที่ 3 ของปี และเป็นรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อย่างศึกวิมเบิลดันที่จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั้น ไฮไลท์สำคัญก็หนีไม่พ้นคู่ชิงครับ โดยเฉพาะชายเดี่ยว ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างเบอร์หนึ่งของโลกคนปัจจุบัน อย่างโนวัคโยโควิชจากเซอร์เบีย และอดีตเบอร์หนึ่งของโลกซึ่งเป็นเบอร์ 2 อยู่ขณะนี้โรเจอร์เฟเดอเรอร์จากสวิตเซอร์แลนด์ นี่เป็นการ rematch คู่ชิงปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งโนวัคเป็นฝ่ายชนะคว้าแชมป์ไปครอง มาปีนี้โนวัคจะย้ำแค้น หรือเฟดจะแก้แค้นได้สำเร็จไปดูกันครับ คู่ชิงแข่งกันที่เซ็นเตอร์คอร์ตครับ คอร์ตที่ใหญ่ที่สุดจุคนดูได้ถึง 15,000 คน เริ่มมาเซตแรกก็สู้กันดุเดือดแล้วครับ ผลัดกันเปิดเกมเป็นของตัวเองจนต้องมาดวลกันในช่วงไทเบรก ก่อนจะเป็นโนวัคครับที่ชนะไป 7-6 ไทเบรก 7-1 เซต 2 โยโควิช ความเดือดก็ไม่ลดลงเลยฮะ เมื่อต้องยื้อกันมาจนถึงในช่วงไทเบรกอีกครั้ง แต่เซตนี้เฟดเร่งเครื่องเอาชนะไป 7-6 ไทเบรก 12-10 ทำให้เสมอกัน 1-1 มาในเซต 3 โนวัคนำอยู่ 3-2 แต่ก็ต้องพักการแข่งขันไปประมาณครึ่งชั่วโมง เนื่องจากมีฝนตกลงมาฮะ แต่ว่าพอกลับมาเล่นต่อกลายเป็นผลดีกับโนวัคที่สามารถเอาชนะไป 6-4 เซต 4 โนวัคฟอร์มแรงต่อเนื่องเอาชนะไป 6-3 ย้ำแค้นเฟเดอเรอร์คว้าแชมป์วิมเบิลดัน 2015 ไปครอง ซึ่งเป็นแชมป์รายการนี้สมัยที่ 3 ของเขา พร้อมรับเงินรางวัล 100 ล้านบาท ส่วนเฟเดอเรอร์รองแชมป์ที่ต้องอกหักเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันได้ไป 50 ล้านบาท และหลังจากนั้นในงานฉลองแชมป์ก็มี Dance Battle กัน ระหว่างแชมป์ฝ่ายชาย ซึ่งก็คือโนวัคโยโควิชแชมป์ฝ่ายหญิงเซเรนาวิลเลียมส์นักเทนนิสอเมริกันมือหนึ่งของโลกในเพลง Night Fever ของ Bee Gees คืนนี้จัดหนักจัดเต็มจัดไปแบบนี้
โอ้โห เป็นแชมป์เป็นที่เรียบร้อยค่ะโนวัคโจโควิช
คุณผู้ชมครับสนุกสนานกันตั้งแต่ช่วงหน้าในช่วงเฮียวีฮานะครับคลิปเด็ดคลิปโดนคลิปฮาทุกคลิปเดี๋ยวเราจัดหนักจัดไปช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
ค่ะ
งั้นอาหารฟาสต์ฟู้ดขนาดชนิดไหนเนี่ยที่ทำมาจากเนื้อลิง
ไม่มีบ้าคนก็ไม่กล้ากิน
เนื้อลิงเหรอ
มี
เพราะอันนี้เสี่ยงตายกับไอ้เข้ฮะ
โอ้
อืม